สวัสดีครับผมป้องนะครับ วันนี้ผมมีเต็นท์ทรง cabin นะครับ Canvas Cabin นะครับ แบรนด์น้องใหม่เลยที่จะกำลังเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Red Kangaroo นะครับ ไซส์นี้เนี่ยเป็นไซส์ที่สำหรับผมเนี่ยเหมาะ กับครอบครัวนะครับ ก็คือของผมเนี่ยครอบครัว 4 คนผมสามารถวางเตียง 5 ฟุต 2 หลังได้ แล้วก็มีพื้นที่เหลือตรงกลางนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบรนด์นี้เขามีอะไรมาให้บ้างนะครับในถุงอ่ะ สำหรับถุงแรกนี้นะครับก็จะเป็นถุงที่มีเฉพาะตัวเต็นท์นะครับ จะมีอีกถุงหนึ่งแยกสำหรับถุงเสานะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดถุงเสาให้ดูอีกทีนึง ก็คือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องกางตัว เต็นท์ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามากางตัวเต็นท์กัน โอเคครับ อย่างแรกก็คือ เราเต็นท์แทบทุกหลังเลยนะผมยังไม่เคยเจอหลังไหนที่ไม่ใช่กางวิธีนี้เลยนะครับ ก็คือเราปูมันก่อนนะครับ ปูแล้วก็ให้มันเห็นก่อนว่าขนาดมันเป็นประมาณไหนนะครับสำหรับหลังนี้กางเนี่ยจะคล้ายๆกับลักษณะของ spring bar นะครับ ก็คือเราปูเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรายึด4มุมก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองยึดกันก่อนโอเคครับ อันนี้ก็คือถุงใส่เสาแล้วก็พวกสมอแล้วก็เชือกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะครับ โอเคครับ ในนี้นะครับก็จะมี ถุงใส่สมอนะครับ สมอเนี่ย ปกติผมก็ไม่ค่อยใช้หรอกอะไรให้มาเนี่ยนะครับ ก็จะมี สมอ แบบนี้นะครับ หน้าสัก25 เซน30 เซนหน้า30 เซนนะครับ มีให้มากี่ตัวเนี่ยไหนนับสิ1 2 3 8 9 20มี สมอให้มาทั้งหมดนะครับ20 ตัวนะครับ เสานะครับ เสาเนี่ย จะมีเสาที่เป็นลักษณะโค้งงอแบบนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ย น่าจะมี 6 เสานะครับ ซึ่งเสาโค้งงอเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ แบบหนึ่งเนี่ย จะมีบิดบิดได้นะครับ แบบนี้จะมีตัวบิดบิดเพื่อขยายนะครับ อันนี้จะเป็นเสากลาง แบบนี้จะมี 2 อันนะครับนี่ นะครับ ก็คือจะมี 2 อันแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเสางองอที่ยกขึ้นสูงไม่ได้นะครับ 4 อันนะครับนี่ผมให้ดู นี่3 4นะครับ แล้วก็ จะมีเสา ที่เป็นเสาเสียบกลางนะครับก็คือเสาแบบนี้พอต่อแล้วมันจะเป็นตรงๆนะครับแบบนี้จะมี3ต้นนะครับนี่1 2แยกมาเลยแล้วก็3แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเสา แบบนี้นะครับที่หมุนๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ยืดได้แบบนี้นะครับแต่เป็นเสา ตรงๆแบบนี้นะครับมีทั้งหมด4ต้นนะครับอันนี้ก็คือเสาค้ำออนนิ่งด้านข้างนะครับเพราะว่าเต็นท์อันนี้สามารถกางออนนิ่งด้านข้างออกได้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราไป ตอกสมอก่อนเลยผมขออนุญาตใช้สมอของตัวเองนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยใช้ถนัดใช้สมอแบบนี้นะครับแต่สมอคือสมอเหมือนกันหมดนะครับ หลังจากที่เราตอกสมอ4มุมแล้วนะครับที่จริงเนี่ยเราสามารถที่จะใส่เสานะครับแล้วก็ยกได้เลยแต่ว่าถ้าต้องการให้เต็นท์เนี่ยตึงสวยงามนะครับผมแนะนำว่าควรจะตอกเพิ่มอีก4ตัวนะครับก็คือจะเป็นบริเวณ2จุดนี้นะครับตรงนี้ กับตรงนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราตั้งเสาเนี่ยมันจะมีการดึงทะแยงมุมกันแบบนี้มันจะทำให้ออกมาตึงสวยงามกว่าเดี๋ยวว่าผมกางแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงแนะนำแบบนี้นะครับแต่ว่าแค่4มุมเนี่ยถามว่าพอไหมคือจริงๆก็พอแล้วนะครับแต่ที่ผมสาธิตจะได้กางสวยๆนะครับ หลังจากที่เราตอกเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาเสากลางนะครับ เสียบเข้าไปตรงกลางเลย พอเสียบเสานี้แล้วใช่ไหมครับเราก็เสียบ ให้ครบนะครับทุกอันเลย นี่ก็เสียบไป เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาเสา แบบนี้นะครับที่มีตัวโค้งแล้วก็มีตัวปรับได้เนี่ยมาเสียบกับตรงกลางนะครับทั้งสองฝั่ง โดยอันนี้นะครับ ให้เกี่ยวไว้อย่างนี้ด้วย นะครับ เราก็ เสียบเข้าไป นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้มันจะต้องดึงเพื่อมาคล้องนะครับเดี๋ยวทำอีกด้านหนึ่งด้วย พอเสียบเสร็จแล้วนะครับรัดสายตรงนี้ออกมาให้ตึงนะครับทั้งสองฝั่งแล้วก็ยกได้เลยครับ จังหวะนี้นะครับก็คือยกเลยก็ได้นะครับ ถ้าจะยกก็ยกได้นะครับหมุนอันนี้นะครับแล้วก็ปรับ สัก นิดหน่อยไม่ต้องเยอะมากนะครับ เราก็ยก เสร็จแล้วนะครับ ก็ เอาอันนี้มาเสียบนะครับ เสียบให้ครบทั้ง4เสาเลยนะครับแล้วเราก็ยกกัน จุดสำคัญนะครับอย่าลืมนะครับเอาอันนี้นะครับ ใส่เข้าไปในนี้ก่อนนะครับเพราะเราต้องใช้มันดึงนะครับเดี๋ยว จะลืม นะครับ ยกนะครับก็คือดันให้มันตึงเลยนะครับทั้ง4เสา อย่าลืม รูดซิปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะ ถ่างเกินไปแล้วเราจะ เปิดเต็นท์ไม่ได้ นะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ตึงครบแล้ว นี่ ตึงแล้วแบบนี้นะครับเราก็ หมุนละแล้วคราวนี้เราก็ยกอันนี้เอา ให้ตึงสุดเลย แต่ไม่ต้องแน่นมากนะครับเพราะว่า เวลาเปิดซิปมันจะทำให้เปิดยาก แล้วก็ล็อก ก็กางเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเต็นท์หลังนี้นะครับที่ผมบอกว่าเป็นทรง cabin นี่ครับเป็นทรง cabin แต่ สูง กว้าง ใหญ่ เป็น canvas นะครับอ่ะ เอาเบื้องต้นเท่าที่ผมเห็นก่อนเลยนะงานเย็บ เนียบ มาก ผ้า หนาแข็งแรงดีมาก เสา ดูดีนะครับ งานโดยรวมดีอ่ะ อันนี้นะครับมันเปิด awning ได้สองข้างด้านนั้นมันติดต้นไม้เดี๋ยวผมเปิดเฉพาะข้างนี้ให้ดูแล้วกันนะครับจะได้เห็นว่ากางแล้วเป็นยังไง นี่นะครับก็กางออกมานะครับ มันก็จะยึด ได้โอ้ยติดต้นไม้ แบบนี้นะครับแล้วเราก็ยึดเสาแล้วก็ลังนะครับให้ลมผ่านได้หรืออยากจะยึด แบบนี้ก็ได้นะครับถ้ายึดแบบนี้ก็เป็นการกันแดดนะครับแล้วก็แบบฝนตกอะไรเงี้ยนะครับ ฝนจะได้ไม่สาดนะครับแต่ยังระบายลมได้นะครับก็ หรือถ้าไม่ใช้ เราก็ นะครับ พับ เก็บ นะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผม เปิดแล้วขึงให้ดูแล้วกันว่าขึงแล้วหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวขึงแค่ข้างเดียวนะครับเพราะจริงๆมันทำได้สองข้าง ข้อดีของ เสาที่ให้มานะครับก็คือ มันปรับความสูงได้ นะครับเพราะฉะนั้น เราอยากให้มันสูงเท่านี้เราก็ปรับไว้เท่านี้อยากให้มันต่ำเท่านี้เราก็ปรับเท่านี้หรืออยากให้มันต่ำลงไปอย่างนี้เราก็ปรับได้แบบนี้นะครับ ผมปรับสักขนาดนี้แล้วกันให้มันเยื้องลงนิดนึงนะครับประมาณนี้ผมก็ จับทั้งสองเสามาคู่กัน มันจะได้ สูงเท่าๆกันนะครับประมาณนี้ ก็ล็อก วิธียึดของผมก็เหมือนเดิมนะครับผมจะ ผูกเสาเอาไว้เลย เราตั้งขึ้นมานะครับเราก็ดูเลย อ๋อ มันทะแยงด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องการจะมา แถวๆนี้ ถ้าสังเกตดูนะครับจะเห็นว่าพื้นตรงนี้มันสูงกว่าตรงนู้นนะครับผมก็เลยต้องปรับเสาใหม่ <laughs> นี่ก็เป็นข้อดีอีกอันหนึ่งนะครับของเสาแบบนี้นะครับ ด้านนี้เตี้ย ด้านนู้นสูงก็ได้เราก็จะได้ อันนี้ที่มันเป็นระนาบอยู่ดีนะครับ ก็กางเสร็จแล้วนะครับสำหรับเต็นท์ cabin ของ Red Kangaroo นะครับตัวนี้ก็คือสีเหลืองสี sand ผมไม่รู้เขาตั้งชื่อว่าอะไรนะก็เรียกว่าเป็นสีเนี้ย สีส้มๆเหลืองๆนะครับอ่ะสวยดีนะครับสำหรับผมเป็นสี two-tone หลังคาเป็นสีขาวแล้วก็ตัวเต็นท์นะครับเป็นสีเหลืองๆทองๆสีส้มใครจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ ส่วนตัวผมเป็นคนชอบเต็นท์ที่เป็นเต็นท์ลักษณะเหมือนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ cabin แบบเต็นท์ทรง cabin ทั่วๆไปนะครับ หรือว่าจะเป็นเต็นท์แบบพวก Naturehike Air นะครับที่เป็น cabin หรือเดี๋ยวนี้มีตั้งหลายยี่ห้อนะครับที่แบบ ผมก็ไม่เคยใช้นะครับที่เป็นลักษณะเป็นแบบเป็น cabin นะครับ ผมว่ามันอบอุ่นดีหลังนี้ ผมชอบนะครับชอบตรงไหนชอบตรงที่ไซส์มันนะครับไซส์มันเนี่ย หลังนี้นะครับ 3.7 คูณ 2.7 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็คือผมสามารถวางเตียงเนี่ย5 ฟุต 2 เตียงได้แล้วก็ยังมีที่เหลือตรงกลางแล้วก็มีที่เหลือตรงปลายนะครับ ใหญ่ ไม่ถึง3เมตรดีนะครับหมายถึงลึกเข้าไปด้านนี้เพราะแค่ 2.7 เมตรแต่ออกไปทางขยายไปทางแนวนี้แทนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยไปกางเต็นท์ที่แบบ เป็นลานที่เป็นลักษณะแบบ เป็นชั้นๆนะครับส่วนมากเขาจะมีความคือเต็นท์ใหญ่เกิน3เมตรอะจะกางไม่ค่อยได้หรือถ้ากาง3เมตรมันจะเดินผ่านไม่ได้แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะตอบโจทย์นิดนึงว่ามันใหญ่ไม่เท่านะครับแล้วจริงๆมันก็ไม่ต้องลังเชือกแล้วถ้าเกิดกางแบบนั้นแล้วเพื่อนถามว่าเอ้ยเราจะเข้ายังไง ด้านข้างนี่ก็เป็นประตูเข้าได้นะครับก็คือเดินเข้าทะลุออกได้2ฝั่งเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไง โอเค มาดูรอบๆเต็นท์กันนะครับ อ่ะมาดูเริ่มดูจากรายละเอียดเลยนะครับ อันนี้เป็นพวกรอยเย็บนะครับก็คือเย็บ เป็นสีขาวตัดสีเหลืองสีส้มใครจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ นะครับแล้วก็มีโลโก้ตรงนี้ พื้นนะครับ ถึงพื้นแบบนี้ผมชอบนะครับก็คือผ้าเนี่ยมาถึงพื้นบางหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบเห็นขอบขึ้นมานะผมไม่ค่อยชอบนะครับ ก่อนจะเข้าไปข้างในมาพาดูรอบๆก่อน นะครับ ความรู้สึกที่ผมได้นะครับจาก เต็นท์หลังนี้นะครับ มันจะแบบมีความใส่ใจในรายละเอียดนะครับก็คือแบบว่า มีตัดขอบสีขาวเป็นตัดนู่นตัดนี่นะครับเย็บด้ายขาวอะไรเงี้ยนะครับก็คือมีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆที่ ทำให้มันดูแบบ ดูพรีเมียมอ่ะผมบอกเลย สำหรับผมแล้วกันนะเต็นท์หลังนี้ดูดีดูพรีเมียมนะครับ ดูแข็งแรงกันฝนได้ผมก็น่ามั่นใจนะครับดูจากลักษณะของรูปทรงนะครับเต็นท์จริงๆไอ้เต็นท์แบบนี้มันไม่ใช่เต็นท์ที่แบบ คิดขึ้นมาโดยใครเป็นพิเศษนะครับ Red Kangaroo หรือใครนี่ก็ก๊อปคนอื่นเข้ามานะครับถ้าใครเคยดูหนังทหารนะครับพวกทหารเต็นท์ทหารนะผมเห็นมันก็เป็นอารมณ์แบบนี้หมดนะครับก็คือ ก็เต็นท์ทรงนี้เลยเนี่ยไม่ใช่เต็นท์แบบประหลาดพิสดารอ่ะเป็นเต็นท์ที่ผมเคยเห็นในหนังพวกทหารสงครามโลกเลยนะ นอกจากเขาจะเอาเต็นท์ยุคใหม่ไปใช้ในหนังสงครามโลกแต่ผมว่าไม่น่าใช่อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า เข้ามานะครับ ใหญ่ เบอร์เทิมนะครับมี ช่องให้ปลั๊กไฟออกนะครับ อย่างที่บอกนะครับ งานนิ้วงานเย็บดีประณีตนะครับดูดีดูแข็งแรงนะครับ สิ่งที่ ผมบอกเลยว่าไม่มีใครมีแน่นอนนะครับซึ่งผมประทับใจมาก เพื่อนๆเห็นนี้ไหม เนี่ยผ้าเนี้ย ที่มันดูเหมือนแบบ เป็นแบบ มุ้งสุลต่านอะไรทำนองเนี้ยเนี่ยมุ้งสุลต่านเนี่ยเห็นไหม ก็คือเราสามารถที่จะแกะ นะครับแกะได้ นะครับ แกะให้ดูนะครับแกะแบบนี้นะ แล้วก็รูดซิป นะครับ มีไว้เพื่ออะไรไอ้ผ้าดำๆเนี้ยนะครับ สำหรับผมอ่ะผมชอบเต็นท์ที่เป็น two-tone นะครับก็คือเต็นท์หลังคาสีขาวอ่ะมันสวยแล้วมันก็ช่วยสะท้อนแดดได้ดีนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือ ในเต็นท์มันสว่างเกินไปนะครับซึ่งทาง Red Kangaroo ทำยังไง แน่ เขาก็ ทำเป็น ผ้าแบบนี้นะครับแล้วก็ double เป็นผ้าม่านด้านนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น กลางคืนเพื่อนๆอยากถ่ายรูปเต็นท์สวยใช่ไหม คุณใส่ไฟไว้ในนี้ มันก็ยังสว่างออกไปถ้าเขาเคลือบตรงนี้เลยเขาสามารถทำเคลือบได้นะครับก็คือถ้าเคลือบไปเลยใช่ไหมถ้าเคลือบไปเลยเนี่ยแสงก็จะไม่ออกเวลาถ่ายรูปตอนคืนอ่ะข้างบนก็จะมืดข้างๆเต็นท์ก็สว่างก็จะประหลาดเราต้องการให้เต็นท์สว่างไสวเพราะฉะนั้น นี่คือทางออกนะครับเรามี ผ้า สีดำผืนนี้นะครับเป็นเหมือนม่าน2ชั้นนะครับแปะไว้ข้างบนนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะม้วน นะครับแล้วก็เก็บได้นี่นะครับก็คือมีตัวเกี่ยวเราก็ม้วนแล้วก็เกี่ยวแล้วก็เก็บได้ นะครับอันเนี้ยผมให้ดู นะครับ ก็คือเขาเป็นแบบนี้นะครับ รูดซิปแฟบลงไปเก็บได้นะครับแล้วพอรูดกลับขึ้นมานะครับ ก็เอามาติดกับตัวตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับกันไม่ให้ตอนเช้าเนี่ยเราจะต้องรีบตื่นมาด้วยความสว่างไสวชัยโยโหหิ้วนะครับเอาจริงๆผมว่า คิดมาดีนะครับคิดมาดีนะครับเล่นสีเล่นอะไรก็คงมีแรงบันดาลใจมาจาก ยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้นะครับรวมๆกันแต่ว่าโดยรวมอ่ะเฮ้ย work มากๆนะครับ เต็นท์หลังนี้นะครับ ถ้าผมก็จะไม่ผิดนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเอามาให้ผมลองนะครับ ตัวนี้เนี่ย ราคาเต็มรู้สึกจะ 23,500 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ตอนนี้เขาเปิด pre-order นะครับถ้าใครสนใจ pre-order เนี่ยเหลือแค่ 21,000 นะครับก็ ของน่าจะอีก 2-3 เดือนเข้านะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ เดี๋ยวผมถามให้หรือจริงๆแจ้งมาทางผมเลยก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมแจ้งเขาให้อีกทีหนึ่งนะครับเขากำลังทำเพจอยู่เพจก็ไม่ขึ้นเลยนะครับก็ นั่นแหละครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาออกไปดูข้างนอกอีกทีหนึ่งก็ตามนี้เลยนะครับ สำหรับเต็นท์ Cabin Canvas นะครับของ Red Kangaroo นะครับแบรนด์ น้องใหม่ นะครับ สวย มารู้สวยสำหรับผมแล้วกันนะครับ แล้วก็ เนียบนะครับ ดูดีดู คิดมาแล้วอ่ะ นั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครมีคำถามก็ drop ไว้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมรีบเข้ามาตอบให้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ